สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมครูสายฟ้า ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการสอนการทำท่าหกสูงครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า handstand นะครับ ก็คือยืนมือนั่นแหละ ผมก็เห็นหลายช่องนะครับ เขาก็ทำการสอนการทำท่าหกสูงด้วยเทคนิคของตนเอง ซึ่งผมครูสายฟ้าก็มีเทคนิคที่จะมาฝากเพื่อนๆครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปของครูสายฟ้าแล้ว จะทำท่าหกสูงได้แน่นอน สั้นๆ ง่ายๆ หลัง intro มาฟังกันครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปฝึกการทำท่าหกสูงนะครับ วันนี้ครูสายฟ้าขอโชว์เมนูนี้หน่อยครับ นี่ แซนด์วิชนะครับ เมนูสร้างกล้ามของ <laughs> ผมเองนะครับก็เป็นขนมปังโฮลวีตมีแฮมมีไข่ดาวนะครับ ผมเห็นหลายช่องนะครับที่เขานั้นทำการสอนเทคนิคการฝึกท่าหกสูงตั้งแต่พื้นฐาน basic เลยสำหรับคนที่ไม่ได้เลยนะครับ จนสามารถที่จะยกขาขึ้นไปพิงกำแพงได้ แล้วก็ฝึกทรงตัวนะครับฝึกทรงตัวให้สามารถตั้งตรงๆได้ ผมต้องบอกเลยครับว่าความยากของการทำท่าหกสูงเนี่ยมันคือการที่เรานั้นจะต้องตัดสินใจวางมือ แล้วก็เตะขาตัวเองขึ้นไปพิงกับผนังครับ นั่นเลยครับคือความยากนะครับ ผมสอนนักเรียนมาหลายคนมาก แล้วก็พบนักเรียนส่วนใหญ่นะครับที่เขาไม่เคยทำมาก่อน และเขาไม่กล้าที่จะวางมือและเตะขาขึ้นไปครับ นั่นก็เพราะว่าเขายังไม่มั่นใจในความแข็งแรงของตัวเองนั่นเอง ก็เหมือนกับคำที่ว่านกมันบินไปเกาะต้นไม้ กิ่งที่มันเกาะเนี่ยมันไม่ได้ไว้ใจกิ่งนะครับ แต่มันไว้ใจในปีกของมัน ว่าถ้าเกิดว่ากิ่งนั้นมันหัก มันก็สามารถที่จะบินต่อไปได้นะครับ ก็เหมือนกันครับ เราจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับแขนเราก่อน หลายๆ ช่องเขาเลยสร้าง basic นะครับ เพื่อให้เรามั่นใจในการค้ำยันนะครับตัวเอง เทคนิคของผมนะที่จะทำให้เพื่อนๆนั้นไว้ใจในความแข็งแรงของแขนตัวเองนะครับ ผมก็มีเทคนิคอยู่ง่ายๆครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องของข้อมือนะ เพราะว่าถ้าหกสูงเนี่ยถ้าเราทำซ้ำๆซ้ำๆนะครับ เมื่อเราทำเนี่ยกล้ามเนื้อของข้อมือเนี่ยมันจะทำโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสร้างความแข็งแรงในตัวมันเองนะครับ แต่ว่าที่ผมจะพูดก็คือนี่ครับกล้ามเนื้อหลังแขนครับหรือกล้ามเนื้อไทรเซปเวลาที่เรา ทำท่าหกสูงนะครับ เราก็ต้องพยุงตัวเองนะครับ โดยมีฐานคือแขนของเราครับ และกล้ามเนื้อที่สำคัญคือหลังแขนและหัวไหล่ครับท่าพื้นฐานที่อยากให้เพื่อนๆฝึกนั่นก็คือท่า push up ครับหรือว่าท่าวิดพื้น เริ่มจาก basic ครับ ถ้าใครยังไม่ไว้ใจในความแข็งแรงแขนตัวเองนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำท่าดันพื้นโดยเริ่มจากต่างระดับครับ แบบแรกนะครับถ้าเราไม่เคยทำท่าดันพื้นมาก่อน และไม่มีความแข็งแรงของแขนนะครับ เริ่มจากดันโดยใช้ผนังหรือว่าเสาก็ได้ครับ นี่ครับ ท่าแรกนะครับทำเรื่อยๆทำบ่อยๆจนรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นเมื่อเราแข็งแรงขึ้นเราก็ลดระดับลงมาครับ เมื่อเราทำ2ระดับที่ผ่านมาจนแข็งแรงนะครับทั้งผนังเสาแล้วก็ที่มันเป็นม้านั่งนะครับหรือเก้าอี้ระดับนั้นเมื่อเราทำได้แข็งแรงแล้วเราก็มาทำดันพื้นครับ เมื่อเราทำท่าดันพื้นได้แล้วนะครับต่อไปยากกว่านั้นครับก็คือเราจะวางเท้าของเราเนี่ยสูงกว่าระดับพื้นนะครับแล้วก็วางมือลงบนพื้นแบบนี้ครับ เมื่อเราทำครบทุกระดับนะครับเราไม่ต้องไปฟิกมากนะครับว่าเราจะต้องทำไอ้ท่านี้จำนวนเท่านี้กี่ครั้งให้เราทำไปเรื่อยครับจนเรารู้สึกว่ามั่นใจในแขนของเราเองนะครับว่าแขนเราเนี่ยจะสามารถค้ำยันเราได้เมื่อเราทำท่าหกสูงนะครับ แค่นั้นพอนะครับ ถ้าเราทำท่าพุชอัพหรือดันพื้นจนแข็งแรงแล้วแต่ยังไม่มั่นใจเราอาจจะเปลี่ยนมาสลับมาฝึกแบบค้างครับเพื่อสมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าเราทำท่าหกสูงจริงเราจะสามารถค้ำยันได้หรือเปล่าแบบนี้ครับ ที่ผมบอกไปทั้งหมดนะเป็นการสร้างความแข็งแรงของแขนและก็สร้างความมั่นใจให้กับแขนของเราครับหลังจากนี้นะครับต่อไปในการฝึกคือการใช้ใจของเราครับในการฝึกก็คือเราจะต้องวางมือให้มั่นนะครับจากนั้นเราต้องตัดสินใจตวัดขาไป นะครับตวัดขาไป สุดแรงเพื่อให้มันไปพิงกับผนังให้ได้นะครับเวลาที่เรา ยืนนะครับเราก็ต้องออกห่างจากผนังหน่อยเพื่อที่เราเตะไปแล้วเราจะสามารถทรงตัวนะครับไปข้างหน้าได้นะครับ ขั้นตอนนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันยากเพราะว่าหลายคนนั้นไม่กล้าแต่หลังจากที่เพื่อนๆฝึกจนแขนแข็งแรงนะครับลองทำครับตัดสินใจเตะขาไปแล้วก็ค้างให้ได้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องวางมือให้มั่นนะครับจากนั้นเมื่อพร้อมแล้วให้เราเตะขาขึ้นไปแต่ตอนที่เราเตะขานะครับจะต้อง ดึง เตะขาที่นำแล้วก็ดึงอีกขาหนึ่งตามไปนะครับเพื่อให้มันไปพิงอยู่กับผนังแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังกลัวนะครับเวลาที่เรากลัวเรามักจะงอขาแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะต้อง เตะขาตึงตรงนะครับเพื่อเป็นแรงเหวี่ยง นะครับตัดสินใจทีเดียวครับเหวี่ยงแล้วก็ดึงขาข้างหนึ่งตามไปครับ ตอนที่เพื่อนๆจะลงนะครับให้ใช้ขาข้างใดข้างหนึ่งลงมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้จมูกเท้าในการสัมผัสพื้นก่อนยืนครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านขั้นตอนที่จะสามารถวางมือแล้วยกขาขึ้นไปพิงกับกำแพงได้แล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำก็คือ ทำบ่อยๆครับขึ้นชื่อว่าทักษะไม่ว่าทักษะอะไรก็ตามครับขอแค่เราทำบ่อยๆนะไม่จำเป็นต้องมีเทคนิคอะไรผมเชื่อว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรได้เราแค่ฝึกมันบ่อยๆฝึกซ้ำๆนะครับเดี๋ยวเทคนิคมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะเราจะรู้ว่าเทคนิคสำหรับเราที่มันดีที่สุดมันจะต้องทำแบบไหนผมก็ถูกฝึกมาแบบนี้ครับทำซ้ำๆซ้ำๆวันเป็นเดือนเดือนเป็นปีปีเป็นหลายปีไม่เก่งให้รู้ไปครับแล้วเพื่อนๆทำแล้วทำได้อย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าทำแล้วดีมากๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีอะไรที่ยังสงสัยเกี่ยวกับการฝึกหกสูงนะครับและอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปบอกเทคนิคเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมก็จะฝึกการเดินท่าหกสูงครับ ให้เพื่อนๆรีบฝึกเทคนิคที่สอนไปเมื่อสักครู่นะครับเมื่อทำจนคล่องแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกการทรงตัวแล้วก็เดินหกสูงครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับครูสายฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ครูสายฟ้าด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ